ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฟี้ยว drop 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 โดด drop โดดพ่อ เอาละครับผมสวัสดีนี่คือ Demon ครับตอนนี้ก็ จะมาเล่นเกมอะไรวะ Geometre Dash เนาะอ่านงี้ เล่นเป็นนิดเดียวเอง คือเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่า คือหลายคนก็บอกเกมนี้แม่งเหี้ยมาก นะเปิดมากูก็ตาย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ โอเค ดูแม่ง เหมือนแม่งเล่นยากจังวะ หลายคนก็บอกว่าเกมนี้แม่งแบบเป็นอะไรที่เหี้ยมาก โอเคโอเค โอเคโอเคเออ โอเค น่อ ไม่ยาก น่า เฮ้ยโชะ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 พ่อมึง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ งอ งอ หล่อหล่อคุย <laughs> แม่ง ทำไมมันเล่นยากจังวะ กระโดด ไอสัตว์เออนั่นแหละ <laughs> ฮึบฮึบฮึบตรงนี้ drop เย่เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่กู <laughs> ให้กูบังคับดีด้วยโอเคโอเค เอาบังคับควบคุมเหมือนเล่น Flappy Bird โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮีย พ่อโอ้ย โอ้โห มึงให้กูเล่นอะไรวะเนี่ยให้กูกระโดดไอ้ตัวเฮียนี่ไม่พออีกเหรอ เออ เฮ้ย ทำไมกูกระโดดหลายจังหวะจังวะ โชว์ drop ตอนนี้จะได้มาขับไอ้เครื่องบินนี่ใช่ไหม เอออย่าตายอย่าตาย ขึ้นขึ้นขึ้น ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เสียงเพลงน่ารำคาญจังวะ หลีได้ไหมเนี่ย หลีได้ด้วยเว้ยโอเคโอเค เอ้า อะไรวะ <laughs> ทำไมกูมาเริ่มใหม่ ขับไว้ขับไว้ เออ เอ้ยได้อยู่ <laughs> เจ๋ง เอ้ากลับมาเหมือนเดิมละ เออเออเฮ้ย อย่าตายนะมึงอย่าตายนะมึง drop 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 โดดโดด drop โดดโดดพ่อมึงไอสัตว์ โอ้โหเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ใหม่ แม่ง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอเค ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เออ โอเคเนาะ โดดโดดโดด โดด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  drop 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 คุย เท่ เดี๋ยวดูโดดโดดโดด โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฟี้ยว drop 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 โดด drop โดดพ่อมึงเดะไอสัตว์ นี่แค่ด่านแรกนะเนี่ย ด่านแรกกูยังตายเยอะขนาดนี้เลย ฮึบ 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 โอ้ย พลาดไม่ได้ละ เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนสีไปไหนเปลี่ยนสีทำไมเปลี่ยนสีทำไมเปลี่ยนสีทำไม drop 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 โดด อย่าโดด โดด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  drop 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 โดดโดด drop โดดพ่อ มึงเอ้ย51 ครั้งแล้วไอเวน โอ้ กูละซีเรียส แม่งต้องกลับมานั่งเล่นใหม่อีก อย่าให้กูโมโหต้องใช้ checkpoint นะเว้ย โอเค โอเคโอเค ไอสัตว์ โอเค โอเคไอ โอ้กูตาย74 รอบ 75แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย นี่กูยังเล่น ถึงครึ่งยังเนี่ย <laughs> โอ้โหแม่ง รอบนี้ต้องผ่าน รอบนี้ต้องผ่าน ต้องผ่าน ต้องผ่าน ไอสัตว์ มีทั้ง3อัน กูจะกระโดดข้ามไงวะ โอ้โห ให้พ่อมึงเล่นไป กูละเหนื่อยใจ แม่ง เล่นตายแล้วตายซ้ำ ต้องกลับมาเล่นใหม่อีก โอ้ checkpoint ก็ไม่อยากใช้นะ ไอสัตว์ นี่กูต้องเล่นไปอีกกี่รอบเนี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เอางี้ดีกว่า ตายครบ 90 รอบเมื่อไหร่ผมใช้ checkpoint เลย ขี้เกียจละ โอเค 88 โอเค 89 มากูชนอีกรอบ พอกูใช้ checkpoint เลย กูละ ไม่ เฮ้ย โอเค โอเค ตาย 150 ใช้ checkpoint ตรงนี้แม่งเลย คือต้องใช้จริงอ่ะ ไม่งั้นไม่ไฟไม่รอดอ่ะ แม่ง เลย เอา ฮึบ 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 โดด ฮึบ โดด ฮึบ โอเค ไม่ซีเรียสแล้ว ตอนนี้จิตใจแจ่มใส โอ้โห โอ้โห คล่อง คล่อง <laughs> ไม่ซีเรียส อุ้ย ไม่ซีเรียส <laughs> กูมี checkpoint <laughs> โคตรโกงอ่ะ นี่ถ้าไปเล่นแบบปกติตั้งแต่แรกนี่ โอ้โหกรี๊ดตายห่า เอา ชิบหาย เอาเหรียญ เอาเหรียญ อ๋อ เก็บเหรียญไม่ได้โหมดนี้ ดูแม่งดิ ไอ้เหี้ย เป็นกูนี่กูร้องกากเลย แม่งถ้าเล่นแบบปกติอะนะ ดูดิ โหดีเนี่ยที่ใช้ checkpoint เอา ฮึบ ฮึบ โอเค กูบินอีกแล้วเหรอ โอเค โอเค แม่ง เป็นเกมที่ยากที่สุดใน3โลก กูนี่บอกเลย โอเค พอ เลิกเล่น พอมึงพอเลย เลิกเล่นเลย โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ พอแม่งแค่นี้แหละ เนาะ ขี้เกียจเล่นแม่งแล้ว โอ้โห เอาเป็นว่า คือ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละ อาจจะมีคำหยาบคายไม่อาจหรอกมีแน่นอนมีเยอะด้วย ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ โอเคไปไปไปแล้วไปแล้วบายไปนอนแล้วแม่งเครียดอีกเกมนี้